ก็มาดิครับรอเธอจะพอดีก็มาสิคะรอเธออยู่ตรงนี้เข้ามาดิฉันจะกอดจะรักเธอไปตลอด ตลอดชีวิต
โบร มาทำอะไรแต่เช้าเนี่ยเพิ่ง8 โมงเองนะ หาใครไอ้จุ้ยเหรอไม่อยู่อะ
งั้นกูรอเนี่ย พอดีนัดมันไว้
แน่นะนะ มีความคืบหน้าเหรอเฮีย
กูก็ขอให้เป็นงั้นไงวะ จีบเด็กแม่ง เหนื่อยชิบหาย
ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กไง ดูตอนนี้ดิ เช้าถึง เย็นถึง นี่ผมยังไม่หายสงสัยเลยนะว่า ไปสปากันตอนไหนอะ อุ้ย ซึนนะเฮีย ไปก่อนนะจ๊ะ ขอให้สนุกอะ
ฮัลโหล
จวิน ช่วงนี้ว่างไหมครับ พอดีที่ร้านเชฟเขาคิดเมนูมาใหม่อ่ะ บอสจะชวนมาเป็นนักชิมหน่อย
ร้านมึงนี่รวยนะ ถึงขั้นมารับลูกค้าไปกินที่ร้าน
นี่ใครครับ ไม่ใช่จวินหรอครับ
กูว่าที่ผัวมันเองไง แล้วมึงก็ไม่ต้องโทรมาอีก
เอ้าพี่ มาแต่เมื่อไหร่เนี่ย ทำน้ำก่อน
ไอ้จวิน
พี่เข้ามาทำไมเนี่ยออกไปก่อน
นอกจากกูอะ ยังมีใครบ้างที่ตามจีบมึงอยู่
พี่ออกไปก่อนได้ปะ
มึงก็อาบไปดิแล้วก็ตอบกูมาด้วย
มันโป๊อ่ะพี่
กูเห็นจนกูจำได้หมดแล้วมึงยังจะอายอะไรอีกวะ ตอบกูมา
ไม่มีพี่ไม่มีใครเลยสักคนมีแค่พี่คนเดียวนี่แหละพอใจยัง ออกไปเลย เฮ้ยพี่ปิดประตูให้ด้วย
กูไม่ปิด
แม่งเอ้ย เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยพี่
จวิน กูขอจริงๆนะ
ขออะไร
ขอจูบหน่อยดิ นะ นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ใช้แค่ปากนะ ห้ามใช้ลิ้น
ได้
ก็บอกว่าห้ามใช้ลิ้นไงพี่
ไม่ใช่ละ ขอใหม่
อะไรของพี่เนี่ย พี่พาผมมาที่นี่ทำไม
กูอยากแวะหน่อย ขับรถนานกูเมื่อยตีน วันนี้มึงมีความสุขไหม
พี่ว่าไงนะ
กูถามว่ามึงชอบกูไหม
เมื่อก่อนก็ใช่อ่ะ แต่ ตอนนี้ขอคิดดูก่อน
แต่กูชอบ สรุปยังไงเนี่ย
ไหนพี่บอกว่า จะจีบผมเป็นเมียไง แล้วทำไมมาขอผมเป็นแฟนซะล่ะ
ทำเนี่ยกูขอแล้วมึงจะตกลงกันเนี่ย ขนาดเขาว่าแฟนมึงยังเงียบใส่กูเลย
เรารู้สึกยังไง
ก็ผิดหวังอะ พอรู้ว่ามึงจะตกลง
ก็เหมือนกับตอนที่ ผมบอกชอบพี่เหมือนกันอะ คิดว่าพี่ตอบ ว่าชอบผมเหมือนกัน
ตอนกูเจอมึงครั้งแรกอะ ท่ามึงโคตรกวนตีนเลย กูก็ไม่เข้าใจนะว่า ทำไมเด็กเปรตแบบมึง ถึงเข้ากับผู้ใหญ่คนอื่นๆได้วะ
ก็ คนอื่นเขาไม่อคติแบบพี่นี่ แล้ว ตอนนี้ที่พี่ชอบผมอะ พี่โอเคเด็กแล้วเหรอ มั่นใจแล้วเหรอว่าชอบผม ผมอายุอ่อนกว่าพี่ตั้งเยอะ ผมคือไอ้จวิน ที่พี่เคยบอกว่า ถ้าพี่ชอบเด็ก ไอ้เด็กคนนั้นต้องไม่ใช่ผมอะ
งั้นกูขอถามมึงก่อน มึงชอบกูตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่2 ปีก่อน หรือว่าตอนที่ย้ายมาอยู่ด้วยกัน
ก็ มันสำคัญด้วยเหรอ ผมว่าการที่ผมสารภาพ บอกว่าชอบพี่ มันสำคัญกว่าปะ
เรื่องนั้นกูไม่รู้หรอกนะเว้ย แต่ที่แน่ๆ กูชอบมึงก่อนที่มึงจะชอบกูแน่นอน
หมายความว่าไง
ไอ้รองเท้าคู่นั้นเนี่ย มึงคิดว่ากูจะซื้อให้มึงทำไม ถ้ากูไม่ได้เอ็นดูมึง
ก็ เพราะว่าพี่เห็นผมเป็นน้องรักเฮียไทยหรือเปล่า อีกอย่างพี่บอกผมว่า พี่ซื้อมาผิดไซส์อ่ะ
งั้นกูซื้อให้ไอ้วินไม่ดีกว่า กูโกหกไอ้ไทย มึง รวมถึงตัวกูเองนะ
แล้วผมจะเชื่อได้ไงว่าพี่ไม่ปากแข็งใส่ผมอีกอะ หรือว่า พี่ไม่ปฏิเสธผมอีก
อันนั้นมันก็อยู่ที่มึงนะจวิน มึงต้องการความมั่นใจจากกู แต่ถ้ามึงไม่พร้อมที่จะรับมัน กูว่าเรื่องของเราแม่งก็จะไม่ไปถึงไหนหรอกว่ะ มันก็จะอยู่แค่ตรงนี้แหละ มึงรู้ป่ะ พ่อไอ้ไทยเคยเสนอให้กูไปประจำอยู่ที่เวียดนาม แต่มึงรู้ว่าทำไมกูไม่ไป
เพราะครอบครัวพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ เพราะไอ้ไทยบอกว่า อีก2 อาทิตย์ มึงจะมาฝึกงานที่บริษัท กูเลยคิดว่ากูควรจะอยู่ที่ไทย มากกว่าที่อื่น กูอยากเจอไอ้เด็กที่กูทิ้งไว้บนรถเมื่อ2 ปีก่อน โดยที่กูไม่ได้บอกลาสักคำ กูอยากรู้ว่ามันรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับกูหรือเปล่า
ผมขอทำงานที่โรงงานต่ออีก1 อาทิตย์
แล้วผัวเมียที่ไหนเขาอยู่แยกกันวะจวิน
พี่ไม่อายบ้างเหรอวะ
กูไม่อายก็มันเรื่องจริงอ่ะ
พี่ๆเขารออยู่อ่ะ
กูก็รอมึงอยู่เนี่ย
เดี๋ยววันเสาร์ ผมก็ไปบ้านพี่แล้วไง ผมขอนอนห้องนี้นะ
กูไม่อนุญาตก็กูขี้เกียจมาเคาะประตูเวลาจะเอากับมึงอ่ะ
ขี้โคตรเหินเลย
ดี มันก็คงจะดีนะเออ ถ้าคนที่ชอบฉันแค่เธอ คงจะดีอยู่ไม่น้อยเลย
ลา รอให้ใครสักคนเข้ามา คนที่เขานั้นกล้ามองตา ไม่ทำร้ายฉันเหมือนใครๆ
ก็ได้แต่รอต่อไป ทนต่อไป ไม่มีใครมันชาจะอยู่ไม่ไหว
มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที
แปลกที่ฉันนั้นไม่กล้าจะบอกกับคนอื่นที่เขาเข้ามาตลอด แต่กับเธอทำไมรู้สึกแบบนี้
ยัง ฉันก็ยังไม่เจอสักที คนที่รักฉันดีๆมีอยู่ไหมจะต้องรออีกนานเท่าไหร
ก็ได้แต่รอต่อไป ทนต่อไป
ไม่มีใครมันชาจะอยู่ไม่ไหว มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนนักไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายหวังไว้สักที
ก็คิดมาเกือบตลอดเธอได้เธอกอดของอุ่นหัวใจฟันแรงๆลมๆถ้าเธอมาชมจะเขินเท่าไรเกิดมาจึงจีดิขออีกสักทีดิอยากมีความรักดีๆแต่ขอเป็นเธอเลยได้ไหม
เอ๊ะ และฉันก็ยังไม่รู้คนมีความรักมันเป็นแบบไหนถ้าเธอมายืนตรงนี้คงเหมาะสมดีเธอว่างั้นไหมช่วยฉันหน่อยเธอช่วยมองฉันหน่อยอยากให้มองบ่อยๆเธอช่วยมองฉัน
มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม
หน่อย
นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที
มาเป็นความรักให้หน่อยได้ไหม นะฉันไม่กล้าที่จะเข้าไปอยู่ต่อหน้าเธอไม่รู้จะพูดอะไรได้ไหมมาเป็นคนแรกไม่ได้อย่างน้อยก็ขอแค่เธอมาเป็นคนสุดท้ายมาทำให้ใจที่ตายวุ่นวายสักที